ระยะ 500 เมตร ใหญ่ๆ ยาวๆครับพี่น้อง
ครับเข้าเทียบทุนทั้ง3ลำครับมาดูกันนะครับ เที่ยวนี้สอนไพวาดรองน้ำที่1รองน้ำที่2ครับปอนำโชค
ประดูทองกองทัพเรือ
จากประตู รองน้ำที่3เอาละครับเที่ยวนี้ครับเที่ยวตัดสิน ดูซิว่าปัญญาปอนำโชคหรือปอนำโชคจะทำได้หรือไม่ได้
ในส่วนกับประดูทองครับประกาศลั่นเฮ้ย เราจะทุบหม้อข้าวทุบหม้อแกง และเราจะพาศึกไปพร้อมกันเพื่อไปกินข้าวที่อูข้าวในนามของปอประตูน้ำได้หรือไม่ได้ เข้าเทียบทุนนิ่งแล้ว
เทียบทุนนิ่งแล้ ว
ดูนะครับร่องน้ำที่1ครับสอนไพวาดร่องน้ำที่2ครับ ปอนำโชคร่องน้ำที่3ครับ เจ้าแม่ประดู่ทองนิ่งแล้วครับนิ่งแล้ว เรือยาวใหญ่55ฝีพายระยะ500 เมตรชิงชนะเลิศเที่ยวที่2มาครับช่างภาพถ่ายภาพนี้สวยงามมากครับ จะเป็นไปได้ถ่ายแบบนี้ครับสวยจริงครับเดี๋ยวจะออกสื่อครับ
พอดีไปแอบได้ยินมา
ว่า
ผู้กองโบไปสั่งลูกน้อง บอกว่าเอ้ยเดี๋ยวเราไปกินข้าวที่บ้านซอเต๋ากัน
ที่ปทุมครับยินดีต้อนรับครับที่ปทุมธานีครับ
แม่ หูดีดีนะคุณพี่นะ นิ่งแล้วครับพี่น้อง
รับนิ่งแล้วนะครับนิ่งแล้วมาดูภาพครับสวยงามมากนะครับ กล้อง ถ่ายอย่างนี้สวยจริงครับสวยมากสวยมากครับ นิ่งแล้ว
เอาแล้วครับ
ระยะ500 เมตรชิงชนะเลิศเที่ยวที่2
โอ้โหสวยงาม
สวยงามครับสวยงามมากจริงครับ
มีอยู่3ลำเท่านั้นท่ามกลางลำน้ำห้วยน้ำคำครับ เรืออื่นไม่เกี่ยวมีอยู่3ลำเท่านั้น
ครับอาจารย์ประชุมเชียร์ใครครับประชุมอยู่เกาะเชียร์ใครครับ โอ้เชียร์สารลำดีครับดีมากครับดีมาก
เชียร์ทั้ง 3ลำขอบคุณครับนะ
โอ้โหขอบคุณครับ
โอ้โหเอาละครับเที่ยวนี้หลังจนฝาจะมีผัดกันแพ้ผัดกันชนะต้องไปวัดกันที่คะแนนหรือไม่
เอาละครับ จะคะแนนหรือเวลาหรือไม่ครับกับเวลาด้วยนะครับ
วัด ถึง เอาละครับ
เอาละครับ สมกับการรอคอยครับ ตั้งแต่เช้ามาแล้ว10 นาฬิกาตรงๆครับจนป่านนี้ 17 นาฬิกา 5 นาทีแล้ว
และคนดูทางบ้านพุ่งกระฉูดถึง 9,000 คนครับตอนนี้
โอ้โหรวมเฟซผมอีก10,000 กว่าคนครับ
โอ้โห
ตกแล้วประมาณ 20,000 คนครับที่ดูครับตอนนี้ครับ
ก็ต้องขอขอบ
แชร์ไปประมาณ200
อ ออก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 มาแล้ว
เอาละเว้ยใส่ดาบติดดาบปลายปืนวิ่งสวนก็หากันตะลุมบอลละเที่ยวนี้เอาละไว้ต่างคนต่างตรีต่างคนต่างเปิดมีอาวุธเท่าไรใส่มีอาตัวเซ่ใส่มีอากาหญิงกันเรียกว่ากาหึมแล้วตอนนี้เต็มขางคุ้งน้ำในนามของเรียกว่าในนามของประดูทองกับทางด้านปอน้ำโชคไล่บทไล่บีดูที่ว่าตัวแปรอย่างทางด้านสอนพายวาดจะทำอะไรได้หรือไม่ได้เปิดไปพายต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างตีเรียกว่าตัวขายตัวมันละเที่ยวนี้ปิดฉากรูดมันในประเภทระยะ500ของวันนี้ให้ประทับตาตึงใจกับพี่น้องชาวศรีสะเกษพี่น้องชาวเรือที่ชมอยู่ทางบ้านต่างคนต่างรีขึ้นมากอดคอลืมตายกันแล้วครับพี่น้อง
ครับสมกับการรอคอย2 ปีเต็มๆมาดูครับปัญญาปอนำโชคจะแก้แค้นได้ไหมเจ้าแม่ประดูทองไม่ท้อไม่ได้ไรบีจีคือว่าระยะ250เมตรดูปัญญาปอนำโชคนำมาครับนำได้นำไปสอนไพวันไม่ท้อไม่แท้ไรบีจริงว่าทันไม่ทันไม่รู้ต่างคนต่างเปิดระเบิดเถิดเทิงว่าแล้วเจ้าแม่ประดูทองไรบีจีขึ้นมาทันหรือไม่ท
ทันหรือัไม่ทันมาดูครับแล้วก็200
น
เมตรสุดท้ายดูที่ว่าปัญญาปอนำโชคแต่นำอยู่แต่ว่าประดูทองไล่เปิดไล่ซัดไล่งอนไล่แงะไล่ซัดขึ้นมาดูว่าจะทำได้ไหมทำได้ไหมจะแซงขึ้นมาทันหรือไม่ทัน
ระยะสุดท้ายเอาละเว้ยประดูทองเริ่มเคาะแล้วจะตามทันหรือไม่ทันเพราะตอนนี้สอนภัยวาดจะดับความอหังการของประดูทองไล่ประกบตีคู่มาสอนภัยวาดตีคู่ประดูทองจะทันหรือไม่ทันทันไม่ทันที่หนึ่งนำโด่งไปแล้วแต่ว่าตอนนี้สอนภัยวาดไล่ประกบประกบไล่ประกบไล่ประกบทันหรือไม่ทันประตูทันทันไม่ทันแล้วก็ไหลเรือรวด
เข้าเส้นชัย
เข้าเส้นชัย
โอ้
รับเรือเข้าเส้นชัยต้องรอผลการตัดสินอย่างเป็นทางการนะครับ
ครับ
เอาละครับวันนี้ครับ
โอ้ก็ตามสายตานะครับนะตามสายตา
ก็ตามสายตานะครับยังประกาศไม่ได้ครับแป๊บนึงครับเดี๋ยวรอครับ อย่าลืมใช้คูปองกันนะครับทีมเรือทุกลำนะครับอย่าลืมใช้คูปองกันนะครับเดี๋ยวจะใช้ไม่ได้นะครับ
ผลสุดท้ายครับ ผู้กองโป้ก็ยังไม่ได้ไปกินข้าวในบ้านสสเต๋าเนาะรอไปก่อน
เชิญครับเดี๋ยวก็เดือนกรกฎาคมครับเจอกันนะครับที่ปทุมธานีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยครับ สิ้นเดือนกรกฎาคมครับที่สนามปทุมธานีครับ
ผลมาแล้วจะได้ทำหน้าที่ได้อย่างสมบูรณ์อ๋อคนละทีมกันครับและจากการประเภทเรือยาว 40 ที่อันดับ 2 กับอันดับ 3 นั้นผัดกันแพ้ผัดกันชนะมีคะแนนเท่ากัน คณะกรรมการจึงดูที่เวลา เอาทั้งสองเที่ยวมารวมกันแล้ว ทำเวลาได้น้อยกว่าขึ้นมาเป็นอันดับที่ 2 นะครับนั่นก็คือสิงห์ปทุมครับทำเวลาไป3 นาที 17.52 หงฟ้ามหาราชทำเวลาไป3 นาที 17.83 เฉือนกันตรงวิกนิดเดียวครับ
จุดนิดเดียวครับเป็นว่าสิงห์ปทุมครองอันดับ2ไปครับในปีนี้ครับประเภท ระยะเวลาระยะทาง500 เมตรนะครับอันดับ2แต่ยังไม่ตัดสินพรุ่งนี้อีก1วันนะครับ